มาค่ะสาวๆสำหรับ lesson นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนการตอบคำถามกัน และวันนี้เรามีไกด์ที่ตอบคำถามดีมากๆจากบ้านนางงามขี้เมา ปีเดียวกันกับเรามาให้ด้วย ขอเสียงตบมือต้อนรับคุณพี่บอสซัมหน่อยจ้า
จาก ไม่จากที่กูจะเป็น guest เป็นไกด์เราเมื่อกี้ เอาจริงสำหรับการตอบคำถามมะนาวขี้เมาคือตัวพี่เองนะณวันนั้นรู้สึกว่าที่ตอบเราได้ใจเขาอะมันคือความรู้สึกที่เราตอบแบบตอบคำถามจริงๆไม่ใช่สำหรับตัวดิฉันแล้วณวันนี้ดิฉันจะต้องมีสิ่งใหม่เขาถามเราว่ามี keyword คือมี และอะไรที่ต้องมีในใจเราอะ
นั่นแหละ
ถ้าเกิดการตอบคำถามแบบที่ไม่เป็นมนุษย์ยังไงมันต้องเริ่มด้วยขอบคุณสำหรับการตอบคำถามนะคะมีหนูสำหรับมันก็วนอยู่ไปเรื่อยๆถ้าเกิด
ใช่ อันนั้นมันเป็นนางงาม
ใช่
เริ่มต้นจากขอบคุณนะคะอย่างเงี้ย
ไม่แต่ จริงๆการตอบแบบเราที่กำลังจะสอนในวันนี้ก็มันเป็นนางงามแหละแต่มันเป็นนางงามที่จับต้องได้ ถ้ามีจริงๆแล้วบอสซัมรู้สึกว่าสิ่งที่ควรมีมันคือความตั้งใจและความพยายามเพราะคนเราไม่ว่าจะเก่งมาแค่ไหนแต่ถ้าไม่ตั้งใจและไม่พยายามก็คงจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้สิ่งที่บอสซัมมีและเชื่อว่าทุกคนควรมีคือความตั้งใจและความพยายาม แต่ วันนี้มี challenge มาให้เด็กๆทุกคน
ว้าว
ได้ตอบคำถามได้ฝึกจริงๆลองจริงๆถ้าเกิดทำได้ไม่ดีหรือดีน้อยกว่าเพื่อนก็ไม่เป็นไรไม่ต้องน้อยใจเพราะว่า
แล้วทำไมเราต้องไปจับบอลลูนเอ๊ะเรามีอะไรกับเขาหรือเปล่า
มันอยู่ใกล้มือไงไม่ก็จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะได้ช่วยปรับช่วยแก้กันเนาะโอเค
แต่ทีนี้เดี๋ยวจะให้เทคนิคแบบง่ายๆมากๆเลย
พี่มินก็เป็นคนตอบคำถามดี
ง่ายมากๆคือเวลาคนเราเวลาตอบคำถามเราจะชอบคิดพะวงเยอะฉันจะตอบยังไงให้มันดีให้ถูกใจกรรมการจะตอบคำถามไหนให้มันสวยหรูประดับคำ
อืม
แต่จริงๆแล้วอะคำถามที่ตอบมาได้ดีอย่างที่บอสซ้ำเลยคือจากใจและความรู้สึกเขาถามอะไรมาเราตอบเหมือนเราคุยกันสังเกตไหมถ้าเรารู้สึกว่านี่คือคำถามฉันตอบไม่ได้เลยอะเพราะฉันรู้สึกฉันโดนคำถามมันเหมือนไม้จอจะ
อืม ใช่
แต่เราคุยกันถามมาต่อไปถามมาต่อไปไม่มีใครที่คุยกันแล้วตอบคำถามที่เขาตอบไม่ได้เช่นยังไงวันนี้ยากไหม
อืม
ยากค่ะ
ไหนลองเล่าซิว่ามันเป็นยังไงยากที่ว่ามา
ยากตรงนี้คือไม่ได้เต้นมาหลายวันแล้ว
อืม
แล้วไม่ใช่หลายวันหลายปีแล้ว แล้วพอกลับมาเต้นมันก็เลยยาก อันนี้คือเหตุผลใช่ไหม
อันนี้คือการพูดคุย
อ่า
ลองถ้าวันใดวันหนึ่งมิ้นเปลี่ยนเป็นคำถามว่าคุณคิดว่าวันนี้คุณทำผลงานที่คุณทำมาคุณคิดว่าคุณทำมาได้ดีแล้วหรือยัง
อาจจะยังนะ
มันกลายเป็นเหลือแค่แบบแค่เนี้ยคำตอบกลายเป็นสั้นเลยแต่ถ้าเราเปลี่ยนโหมดว่าเฮ้ยเรากำลังพูดคุยแต่ในความพูดคุยนั้นมันเป็นคำถามที่ฉันจะต้องตอบนะฉันไม่ได้คุยกับเพื่อนนะแต่ฉันคุยกับคนที่อยู่ตรงหน้ากล้องอะแล้วหน้ากล้องในกล้องอะใครอะกี่คนนะ
อืม
อืม
กี่ร้อยกี่พันกี่ล้านเราไม่รู้เราจะพูดอะไรเรื่อยเปื่อยไม่ได้แต่เราพูดให้เป็นตัวเองในภาษาที่สวยงามที่สุดเราทำได้
อีกอย่างหนึ่งที่เสริมเข้าไปได้ แล้วรู้สึกว่าใช้ได้ในทุกโอกาส ไม่จำเป็นต้องตอบคำถามนางงามมันมีแค่2อย่าง ถ้าเราโดนตั้งคำถามมา รู้กับไม่รู้ ถ้าเป็นนางงามเนี่ยเรารู้ใช่เราตอบคำถาม แต่ถ้าไม่รู้ปุ๊บเราไม่สามารถตอบว่าไม่รู้ได้
ตอบได้เพราะพี่กะทิตอบ
อันนั้นมันเป็นเวกะทิแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้มันมีเทคนิคคือการยืมประสบการณ์จากมนุษย์ เช่น วันนี้เขาบอกว่าการเป็นสาวประเภท2คุณคิดว่ามันใช้ชีวิตยากไหมครับบนโลกใบนี้ แต่เรา เป็นชะนีเรามีจิ๋มเราเกิดมาเป็นผู้หญิงแต่ทำยังไงดีล่ะถ้าเราจะตอบแบบนั้นเพื่อแทน คำตอบของเพื่อนสาวประเภท2ยกตัวอย่างหรือจินตนาการในหัวเราเพื่อนเราคนใกล้ตัวใครที่เป็น LGBT แล้วเรารู้สึกว่าเขา struggle เขาอะไรยืมไอเดียเขาเข้ามาใส่ตัวเราแล้วสวมความเป็นเราให้กับเขาทีเนี้ยมันก็จะไม่ได้แค่การตอบคำถามแต่มันคือการโอบอ้อมอารีเฮ้ยแม่งเราแบบเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วผสมกับความเป็นเราแล้วเราก็สรุปความหมวดรวมว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์เรามันก็เป็นแบบนี้ เนี่ยคือการแบบยืมประสบการณ์คนอื่นมาถ้าพูดแบบนี้อาจจะไม่เห็นภาพเราลองเริ่มกัน
ได้เริ่มเลยเราลองเริ่มเลย
เอาแบบง่ายๆไม่ต้องแบบ
เราตื่นเต้นที่บ้านของเราเราตื่นเต้นด้วยกันไม่เป็นไรเพราะเราไม่เก็บคะแนนเราเป็นการแบบฝึกคิดฝึกพูดให้เรารู้ว่าเราต้องพูดอะไรแล้วมันจะออกมาดี ถ้าไม่ได้ก็เราฝึกกันเลยที่เรามากันครั้งนี้วันนี้เราไม่ได้มาแข่งขันหรืออะไรเลยแต่เรามาเกากันมาสอนกันมาฝึกในสิ่งที่ไอ้ตรงนี้คนนี้อาจจะขาดเรื่องเต้นคนนี้อาจจะขาดเรื่องเดินคนนี้อาจจะขาดเรื่องพูดเราเอาสิ่งที่คนอื่นมีมาแบ่งกันมาแชร์กันเรารักกันเราอยู่ด้วยกันเราช่วยกันเราไม่ได้แข่งกันเราค่อยไปแข่งกับข้างนอกตรงเนี้ยเราอยู่ด้วยกันเรารักกัน เริ่มเลยดีกว่า มา
โอเคตอนนี้มีเลขทั้งหมด16เลขแต่เรามี10คนเนาะวัน ใหม่
ไหมแก้ว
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 ไหมแก้วเลือกหมายเลข1ถึง16จ้ะ
2ค่ะ
หมายเลข2คุณคิดเห็นยังไงกับคำว่าสวยในแบบคุณ
คำว่าสวยสำหรับไหมแก้วนะคะนั่นก็มาจากภายในค่ะมาจากจิตวิญญาณจากหัวใจที่เรามีน้ำใจต่อผู้อื่นที่เรา nice ต่อผู้อื่นแม้ถึงแม้ว่าหน้าตาของเราจะไม่ได้สวยเหมือนแม่พิมพ์แต่ถ้าเรามีจิตใจที่มัน เอื้อเฟื้อต่อผู้อื่นช่วยเหลือผู้อื่นจะทำให้คนอื่นมองเราสวยกว่าเดิมและถ้าเราหน้าตาของเราสวยอยู่แล้วค่ะและยิ่งถ้าเรามีจิตใจที่มันดีมันจะยิ่งเพิ่มความสวยของเรามากขึ้น สำหรับไหมแก้วแล้วไหมแก้วมองว่าความสวย มันมาจากข้างในค่ะถ้าจิตใจของเราสวยสะอาดมันจะส่งเสริมหน้าตาเราให้มันดีขึ้นค่ะ
ครบไหมครบไหมตอบคำถามอธิบายแล้วสรุปให้ด้วย หมายเลข2ไปแล้วเปิดมาดีนะจ๊ะ มาฟ้าเหลือ
คนนี้แหละลุ้นคนนี้เลย
3ถึง16แล้วก็เบอร์1
เอาเบอร์1ค่ะ
โอ้ โอเค ถ้าได้ตำแหน่ง Miss Keemao 2026 สิ่งแรกที่คุณอยากทำคืออะไร
สิ่งแรกเลยก็คืออยากจะขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณเวที Miss Keemao ค่ะที่เปิดโอกาสให้ฟ้าได้มายืนในจุดนี้แล้วก็ได้ทำตามความฝันของตัวเองที่เราอาจจะห่างหายจากการประกวดไปนิดนึงแล้วก็มีไฟขึ้นมาประกวดแล้วก็อยากจะขอบคุณเวทีที่สร้างนางงามหรือว่ามิตรภาพดีๆขึ้นมาแล้วก็โชว์ให้เพื่อนๆหรือว่าทั่วโลกได้เห็นเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาแสดงความคิดเห็นแล้วก็โชว์ความสามารถค่ะขอบคุณค่ะ
ของฟ้าไม่รู้ว่าทุกคนสัมผัสได้เหมือนกันไหมว่าเขา เอาใจมาให้เราดูอะเหมือนเปิดให้เห็นเลยว่าหนูอะขอบคุณจริงๆนะที่เวทีนี้ทำขึ้นมาขอบคุณตัวเองด้วยที่กล้าทำสิ่งนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ถ้าเติมได้ฟ้าแววตาเมื่อกี้ถ้าจ้องมาพี่อุตส่าห์พยายามมองแบบฟ้ามองถ้าฟ้าจ้องเข้ามาแล้วแบบนอกจากเปิดใจแล้วอะมันจะเปิดตาเปิดทุกอย่างแล้วคนจะอยากแบบอินเข้าไปลองไปฝึกกับหน้ากระจกอันเนี้ย
หมายเลข7ค่ะ
หมายเลข7ระหว่างชื่อเสียงกับเงินทองคุณจะเลือกอะไรเพราะเหตุใด
โรสจะขอเลือกเป็นเงินทองค่ะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญในการใช้ชีวิตนั่นคือเงินทองแน่นอนไม่ว่าคุณจะป่วยคุณจะมีบ้านมีรถคุณต้องใช้เงินทองทั้งหมดเพราะฉะนั้นโรสคิดว่าเงินทองเป็นสิ่งแรกที่จำเป็นมากๆสำหรับทุกๆอย่างค่ะแล้วก็ถ้าเรามีเงินวันหนึ่งเราก็จะสามารถมีชื่อเสียงได้เช่นเดียวกันขอบคุณค่ะ
มันก็ถูกต้อง
คือไม่ได้เลือกอย่างเดียวฉันเลือกสิ่งเนี้ยปุ๊บแล้วฉันได้อีกอย่างหนึ่งด้วย
สองอย่าง อ่า
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
ที่ดี
เพราะบางคำถามมาให้เลือกไม่ใช่แค่2แต่มี3แต่คนที่เก่งคือสามารถเลือก1อย่างแล้วไปแตะ
ตกไปอีกอย่างได้
เมื่อกี้กำลังเลงอยู่เขาจะแตะไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมติลองโรสไม่ได้แตะว่าชื่อเสียงคือฉันไม่สนใจชื่อเสียงสนใจแต่เงินทองมันจะดูเป็นคนมั่นเลยจากที่ลุกดูมั่นอยู่แล้วมันจะกลายเป็นมั่นกว่าเดิมแต่นี่เขามีการแตะนิดนึง ถือว่าดีดี
อ่ะ
ป่ะ มาเลข127ไปแล้ว
อ่า
เอาเลข8
8ในวันที่คุณรู้สึกท้อแท้สิ่งใดที่ทำให้คุณลุกขึ้นสู้ต่อไปได้
ก็ครอบครัวค่ะใช่เพราะว่า โอเคเพราะว่าด้วยความที่เป็นลูกคนโตด้วยแล้วก็ค่อนข้างจะรับผิดชอบ คนในครอบครัวค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็แม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยตั้งแต่เด็กเนี่ยค่ะเราเห็นแม่มาลำบากมาเยอะเนาะเรารู้สึกว่าวันไหนที่เราหมดกำลังใจหมดแรงเหนื่อยมากๆเจอเรื่อง toxic ต่างๆนานาอะไรเงี้ยสิ่งเดียวที่ทำให้มีแรงฮึบต่อตื่นขึ้นมาเพราะจะไปทำงานแล้วเดินหน้าหาเงินต่อนั่นก็คือครอบครัวเนี่ยรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ impact ที่สุดแล้วสำหรับเราเราไม่รู้ว่าแต่ละคนอะมีความ impact กับครอบครัวมากแค่ไหนแต่สำหรับเราเรา impact กับคำว่าครอบครัวมากที่สุดแล้วเราอยากจะส่งต่อความรู้สึกกับครอบครัวนี้ให้ทุกคนได้เห็นให้รับรู้ด้วยจะทำให้แบบทุกคนแบบมีความสุขพร้อมๆกันกับเราอะไรเงี้ยค่ะ
ดีดีดี อันนี้รู้สึกเลยนะปะถ้าเราตอบมาจากใจอ่ะคนมันจะรู้สึกเลยนะ
ตอนนี้หลังจากที่เพื่อนตอบคำถามรู้สึกยังไงอ่ะอันเนี้ยสำหรับตัวเราเองรู้สึกยังไง
ดูดิเนี่ยจะร้องไห้เลยปะ เพราะความส่งอ่ะ
มัน impact ในใจเพราะว่าด้วยประสบการณ์เราเราก็มีคนที่แบบเป็นไอดอลของเราเหมือนกันก็คือย่า หนูก็เห็นเขาเหนื่อยวันนี้เราก็แบบว่าอยากมาเป็น เสาหลักอีกคนหนึ่งใช่เพื่อให้เขาได้พักเหนื่อยบ้าง
ดี
จริงๆเรื่องครอบครัวจะเป็นแบบจุดอ่อนเล็กๆทุกคนแต่ถ้าเราได้ตอบคำถามมานะเกี่ยวกับครอบครัวโอกาสที่เราจะคว้ามงอะไม่ไกลเลยนะตอบให้มันดีให้มันซึ้งแล้วส่งแววตาและความรู้สึกเหมือนที่ทำอะเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ยังรู้สึกเลยเพราะว่าเขาส่งมาขนาดเขาไม่ได้มองคนนี้นะเขามองมิ้นมองบอสซัมแต่เธอรู้สึกอะเนี่ยมันคือสิ่งที่ต้องมีในการตอบคำถาม
ใช่ แล้วมาก่อนนะการตอบคำถามแบบเนี้ย มันไม่ได้แค่แตะคนเดียวใช่เรานั่งกันแค่12คนเพียวมองรอบ12คนแต่ว่า อีก100คนอีกหมื่นคนอีกพันคนที่ฟังอยู่อ่ะเขาอินไปได้ด้วยเพราะเราอินอยู่ตรงนี้จริงๆคือเสริมได้ตรงที่ความเป็น Impact และ power ในตัวตอนนี้มันกลายเป็น ต้องพูดอย่างนี้ว่าเป็นลูกแง่ถ้าในมุมของนางงามนะถูกปะคนเราร้องไห้อะไรคนเรารักครอบครัวได้เว้ยแต่ในใจในตอนที่เราบอกว่าคำว่ารัก
เราต้องมั่นใจด้วย
คำว่าที่นึกถึงเขาจริงๆอ่ะมันอยู่ตรงเนี้ยและเรามายืนอยู่ตรงนี้อันนี้เสริมเข้าไปนะ เพื่อที่จะทำให้เขาอ่ะภูมิใจในตัวเราและเนี่ยคือสิ่งที่เพียวรู้สึกว่าเพียวภูมิใจ มันก็จะเป็นการแบบเป็นนางงาม แต่ถือว่าดี
ดี
เย้พื้นฐานดีนะ
ดี
อามา ได้ข่าวว่าคนนี้เขาแบบว่าเหมือนไม่เหมือนน้องแบบว่าประกวดนางงามมาแล้วแบบเขาก็แบบพลาด
ต้องตอบได้สิ
ไม่พลาดเรื่องนี้บ่อย
อ๋อช็อตไม
แต่ว่าวันนี้
ค์
แต่ว่าอยากจะให้มาลองแชร์กันในวันนี้
ช็อต
ค่ะ
1 2 7 8ไปแล้ว
ค่ะ
ไป
11ค่ะ
11โอเคมีคนบอกว่าคุณไม่เหมาะสมที่จะยืนบนเวทีมิสขี้เมานี้คุณจะตอบกลับพวกเขาว่าอย่างไร
อืม เลมองว่าคำพูดของเขาไม่มีผลอะไรสำหรับเลเพราะว่าเราได้แสดงให้ กรรมการเห็นแล้วก็รุ่นพี่เห็นแล้วว่าเราอะเหมาะสมที่เข้ามาแล้วเราก็พัฒนาตัวเองเข้ามาได้จนถึงตรงนี้ดังนั้นไม่ว่าใครจะมองเรายังไงค่ะเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ดังนั้นผลของงานหรือว่าผลของการกระทำค่ะอยู่ที่ตัวเราเรารู้ใจตัวเองค่ะแล้วก็เราคิดว่ากรรมการก็รู้ใจเรามากกว่าคนอื่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีแต่ว่าในคำว่าดีมันเป็น
แตงโมใช่ไหม
แค่ตอบตรงๆมันเป็นอย่างนี้
ไม่ไฟ ไม่สู้
มันเหมือนเลบอกว่าไม่ได้สนใจค่ะหนูมาทำตรงเนี้ย แล้วพวกเขาตรงเนี้ยเห็นแล้วฉันไม่สนใจเธอเขาสนใจฉันแค่นี้พอคำตอบมันคือแค่นี้เลยถูกปะแต่ถ้าเลเพิ่มได้ในวันนี้ที่เลยืนอยู่ตรงนี้เลไม่ได้แค่พรูฟเพื่อคนเหล่านี้ แต่เราพรูฟคนอื่นให้เห็นด้วย เชื่อไหมถ้าเชื่อเลจะเป็นมิสขี้เมาให้ดู
ใช่บ้านต้องมีสิ่งนะเหมือนความมั่นใจนิด
นึกออกไหมเพราะเขาแตะคำนี้เลยนะคำถามคือมันแบบมันเหวี่ยงมากเลยนะแล้วมันโยนมงเลยนะเอาจริงๆอ่ะใช่
คำถามนี้โยนมากเลยนะ คำถามเนี่ยโยนมากนะคำถามบางคำถามมันโยนในที่ฟ้าได้ก็คือโยนมงมาเลยนะ
ใช่ ใช่
อยู่ที่ว่าเราจะตอบมันรับมงหรือจะตอบมันโยนมงไปอีกที
ให้มันแบบ Impact ไปกว่านี้
ใช่ให้มันเจาะจงไปเลยว่าแบบทำไมเราถึงต้องพัฒนาภูมิไม่ใช่แค่ให้เพื่อรุ่นพี่เขาเห็น
หนึ่ง เนี่ยไม่ใช่เราไม่คิดนะ
หรือเจ้าของเวทีเห็นเออ
เรานั่งฟังเราก็คิดนะ
เออ
คิดแล้วเรายังคิดในหัวเลยว่ามันจะมีใครตอบคำถามเดียวกับที่เราตอบไหมยังไม่มีเลยสักคนที่เราฟังในแต่ละคำถามอะทุกคนจะมีคำถามในคำตอบในใจใช่ป่ะแล้วก็ฟังแล้วก็ยังไม่มีใครตอบคำถามแบบคำตอบเดียวกับเรายังไม่เจอเลยแต่คำถามเมื่อกี้ก็ยังไม่เจอ
ในใจ ถือว่าดี
แต่มันดีแล้วแต่คนเราไม่เหมือนกัน
ต่อไป เอ๊ะแอบเต็งหรือเปล่านะ
นอน
ได้ข่าวว่าแบบพูดเก่ง
เอาแล้วเอาแล้ว
คาดหวังนะ
กี่โมงหรอ
ไม่ถ้าไม่พูดเดี๋ยวคนอื่นเขาก็ไม่รู้หรอกแต่จะพูดให้
คาดหวังนะคาดหวังนะคนเนี้ย
อ่ะ
เบอร์4ค่ะ
สี่ถ้าวันนี้ต้องได้บอกอะไรสักอย่างกับเด็กอายุ12จะบอกกับพวกเขาว่าอะไร
ถ้าวันนี้อยากจะบอกกับเด็กอายุ 12 อยากจะบอกกับเด็กอายุ 12 ที่ชื่อบอลลูน ว่าโคตรจะเก่งเลยช่วงเวลาที่ผ่านวัยเด็กที่มันยากลำบากมากๆ เพราะว่าบอลลูนเป็นคนที่เติบโตมาเป็นเด็กต่างจังหวัด แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นยากจน แล้วเราอะพยายามที่จะดิ้นรนมาจนถึงตรงนี้ได้ มาอยู่ในจุดที่เป็นสาวกรุงเทพทำงาน มีชื่อเสียงมากขึ้น ประสบความสำเร็จในด้านวงการบันเทิงอย่างที่เราอะตั้งใจแล้วก็ฝันไว้มากกว่าเดิม ก็เลยอยากจะบอกกับเด็กคนนั้นนะคะว่าโคตรจะเก่งเลยบอลลูน เธอทำมันได้แล้ว แล้วเธอก็จะทำมันได้อีกต่อๆไป ขอบคุณค่ะ
ก็ดี อันนี้เป็นคำตอบที่ดี
มีเบอร์อีบอลลูนไหมอยากโทรไปหาเนาะ
เออก็ไม่บอลลูนดี
แบบ ฟังปุ๊บแล้วรู้สึกแบบคนนั้นคือใครอ่ะ
เนี่ยเห็นไหม
แบบคนนั้นคือใครแล้วแบบมันคืออันนี้คือเสริม
ค่ะ
ถ้าปิดได้เดี๋ยวคนงงบางทีชื่อมันไม่ได้ขึ้นตลอดเวลาว่าบอลลูนกำลังตอบถูกปะ
กำลังดีเลย แต่เราพูดปิดให้สวยกว่านี้ไหม
ถ้าบอลลูนบอกว่าเด็กคนนั้นที่จะพูดถึงคือบอลลูนตอนเด็กลืมบอกไป
เพราะคนไม่รู้ว่า
เมื่อกี้ <coughs> ถ้าคนไม่รู้จักบอลลูนอ่ะบาง
บอลลูนคือใคร บอกตัวเองก็ได้
เด็กข้างบ้านหรอหรืออะไรมันเก่งหรืออะไร นิดเดียวแต่ที่เหลือดีมากอันนี้เป็นตัวอย่างน้ำเสียงที่ดีจังหวะที่ดีเขารู้ว่าเขาจะต้องใส่อารมณ์ตอนไหน
ขนาดหน้าเขาเห็นปะตาจะร้องไห้แต่เขาควบคุม
ใช่ เขารู้ว่าเขาจะต้อง
และพูดได้ต้องมีเพราะ
บอกอะไร
ถ้าไม่งั้นนะบางคนอะควบคุมตัวเองไม่ได้ร้องไห้ทีเสียงสั่นตอบคำถาม
ใช่
มันฟังไม่รู้เรื่องนะมันสำคัญมาก
เออ แต่จะบอกว่าบอลลูนเนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่พูดอะเปิดค่อนข้างได้แต่เป็นคนปิดไม่ลงทุกครั้ง
ปิด เราก็ต้องฝึก
อ๋อ ปิดไม่ลงคือหนูลืมเรื่องที่
ใช่ที่จะต้องตอบ
เล่าให้เขาฟัง ถ้างั้นลองตั้งเป็น bullet เมื่อกี้ตอบคำถามแล้วว่าจะบอกใคร bullet แรกตอบคำถามเสร็จอธิบายมาไม่ต้องไป
อืม
จำแค่ว่าเมื่อกี้อะไรนะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เก่งมากภูมิใจในตัวเอง
อืม
bullet point มันมีแค่นี้เลย
ค่ะ
ตอนสรุปก็แค่บอกว่าบอลลูนเธอเก่งมากเลยนะที่ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จในวันนี้ฉันขอบคุณเธอมากๆแค่นี้เลยการสรุปโอ
ตัวเองมากนะจบ
ขอบคุณค่ะ
เค
อ่ะ ต่อไป
9ค่ะ
เบอร์9โอเคคุณคิดว่าความมั่นใจ เกิดจากอะไร
สำหรับมิแล้วนะคะความมั่นใจเกิดจากตัวเองค่ะเริ่มต้นจากตัวเองถ้าตัวเองไม่มีความมั่นใจเลยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะออกมาไม่ดีแน่นอนค่ะความมั่นใจเนี่ยมันคืออยู่ในตัวเราอยู่ในใจเราถ้าเราแสดงออกมายกตัวอย่างเช่นถ้าเราเดินไปปุ๊บแล้วเราดูไม่มั่นใจทุกอย่างที่มันเสนอออกไปหรือแสดงออกไปเนี่ยมันจะทำให้เราดู drop ลงทันทีแต่ถ้าเรามีความมั่นใจกล้าแสดงออกกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกแน่นอนค่ะคุณจะมีความมั่นใจอยู่ในตัวคุณแล้วคุณจะ shine ออกมาแน่นอนขอบคุณมากค่ะ
ถ้าเป็นนางงามที่อยู่บนเวทีถ้าฉันประกวดกับเขาอะฉันกลัวนะ
คนเนี่ยน่ากลัวนะ
แล้วถ้าตอบไปก่อนคือเมื่อกี้ปิดจบหมดเลยเปิดมาคืออะไรความมั่นใจแล้วเขามั่นใจจริงๆตอนเขาพูดถูกปะพอตอนเสร็จอธิบายไม่ใช่อธิบายธรรมดาคนเราก็มั่นใจได้ถูกปะแต่ถ้ามั่นใจเราจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดสิ่งนี้สิ่งนี้
ความเปลี่ยน
แล้ววันนี้มันจะเกิดอะไรแล้วฉันทำให้เห็นแล้วแล้วน้ำเสียงที่เปล่งออกมาตัวมือเราได้ปะ
ดีอะไรดี จริงฟ้าต้องคุยกับพี่มินนี่ให้บ่อยเราจะได้ความมั่นใจ
แต่
ได้ความมั่นใจจากเขาไง
จริง
ต้องใช่จะได้ความมั่นใจจากเขา
ไม่ต้องบอกให้พี่มี่อ่ะคุยกับฟ้า
คุยกับฟ้าคุยกัน
คนต่อไปโซมอน
ฟ้าตื่นยัง
ตื่นแล้ว
12ค่ะ
12ถ้าคุณได้เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กผู้หญิง
ค่ะ
1คน คุณอยากให้เธอ เห็นอะไรจากคุณ
สิ่งแรกคืออยากจะให้เห็นคือ รู้จักตัวเองให้มากที่สุดเพราะสิ่งหนึ่งนี้จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะเติบโตมาแบบไหนเกิดมาครอบครัวเป็นแบบไหนก็ตามก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งคืออยากให้จะรู้จักตัวเองและเข้าใจสิ่งตัวเองเป็นเพราะทุกวันนี้สิ่งที่โซมอนเป็นก็คือการเข้าใจตัวเองและยอมรับตัวตนของตัวเองนั่นเป็นสิ่งที่แท้จริงและเป็นเพชรเม็ดงามบนโลกใบนี้คุณจะไม่สามารถหาที่ไหนได้นั่นคือการเข้าใจตัวเองค่ะและสิ่งนี้มันจะทำให้เด็กผู้หญิงคนนั้นเติบโตมามีคุณภาพในสังคมอย่างแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นคนแรกที่ขนลุก
เออ ได้ได
นี่คือคนกินใหม่
้
นอกจากไม่ตายแล้วอะกินใหม่เข้าไปเลยคือไม่ให้ใครตอบแล้ว
อย่าให้จับใหม่ อย่างเงี้ย
คือไม่ให้ใครตอบแล้ว
คือคนแบบเนี้ยคนจะ
ดีมาก
ขอบคุณค่ะพี่สาว
กลัวนะ
แต่
อย่าให้มันจับใหม่คนนี้จะเป็นอย่างนี้
ใช่
เสริม
เสริมอีกนิดนึงคือเคลียร์ไปเลยว่า
ได้ค่ะเสริม ได้ค่ะ
ไอการที่บอกว่ารู้จักตัวเองมันคืออะไรบางทีมันดู positive ไปหน่อยเนาะรู้จักตัวเองกูก็รู้กูชื่อบอสซ้ำกูอายุ29ปีกูประกวดนางงามกูทำนู่นนั่นนี่แต่บอกไปเลยว่าเช่นชอบอะไร
ค่ะ อ่า อืม
มุ่งไปสิ่งนั้นหรืออยากเป็นอะไรให้เป็นหรือถ้ามากกว่านั้นแตะไปได้นะลึกลงไปอีกโซมอนอาจจะไม่ใช่เด็กผู้หญิง
อืม
และไม่เคยเป็นแต่วันนี้สิ่งที่โซมอนเชื่อโซมอนทำได้แล้ว
เลิศเลิศมากเจาะ
ใช่ใช่ใช่
เข้าใจปะ
ใจ
ใช่ใช่
บอกครบมาก
มันจะยิ่งลึกแล้วแบบโอ้โห
ใช่ค่ะพี่บอส
ก็จริง
จริงค่ะ
เพราะการยิ่งพอพูดว่าไม่ได้เป็นเด็กผู้หญิงอะมันยิ่งบอกไปอีกว่าไม่ได้บอกแค่เด็กผู้หญิงนะเด็กทุกคน
คน จริง
อ่ะถือว่าดี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อมไม่อมไม่อมไม่
3ค่ะ
หมายเลข3นะคะถ้าเจอสถานการณ์ที่คนไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของคุณ คุณจะรับมืออย่างไร
นานาจิตตังค่ะหลายคนเกิดมาต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองเราแค่แชร์มุมมองของเราและรับฟังในมุมมองของเขาไม่จำเป็นเลยค่ะว่าต้องให้เขาเห็นด้วย100%กับความคิดของเราและก็ไม่จำเป็นต้องให้เขามาเห็นด้วยกับความคิดของเราแค่อยากจะบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะแค่รับฟังกันซึ่งกันและกันเราปรับหาจุดตรงกลางเพื่อให้เราอยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุขค่ะ
ดีแต่ที่นิ่งอ่ะคือกำลังรู้สึกว่าจะลงยังไง
ดีไหมเนี่ย เออ
จะแบบเอ้ยจะคือมันเหมือนเป็นคำตอบที่เรารู้คำตอบอยู่แล้วคือเราเคยได้ยินคำตอบแบบนี้มาเยอะมากแต่ถ้าเพิ่มประสบการณ์ของตัวหนูเข้าไปเองว่าเรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นเมื่อไหร่เรื่องอะไรเกิดกับหนูหรือเกิดกับใครแล้ววันนั้นหนูแก้ไขปัญหาสถานการณ์ยังไง มันไม่ใช่แค่บอกว่าไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรเราเอาตัวเราเป็นหลักแต่ถ้าบอกไปเลยว่าวันนี้หนูชอบที่จะแต่งตัวสายฝอมันไม่ได้ดูโป๊เลยค่ะแต่คนที่บอกว่าโป๊อะมารู้จักกันก่อน ยกเรื่องราวให้เห็นภาพให้ชัด เพราะถ้าไม่งั้นน่ะจะโดนคนอมใหม่และคนกินใหม่เอาไปกิ
เอาไปกิน
นโอเคถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดี มาคนสุดท้าย
ค่ะหมายเลข 5ค่ะ
ฮะ โอ้เลือกมาแล้วโอเค
อ่า
เหมือนนั่งเหยียบไว้อะอยาก
อ่า
ไว้นะอย่างเงี้ย
<laughs> คุณสมบัติของผู้หญิงในปี 2025 และต่อจากนี้ควรมีคุณสมบัติอะไรที่สำคัญที่สุด
คุณสมบัติที่สำคัญมากที่สุดสำหรับผู้หญิงคือความมั่นใจในตัวเองและเชื่อมั่นในตัวเองค่ะเพราะว่าพลอยคิดว่าความเชื่อมั่นในตัวเองเราจะไม่ต้องมานั่งคิดเลยว่าเราจะต้องมานั่งแคร์ใครเราเชื่อในตัวเองว่าเราทำอะไรอยู่เรามีความมั่นใจเรามีงานการที่ดีเรามีพ่อแม่ที่รักเรา เพราะฉะนั้นพลอยคิดว่าการที่เรารู้ว่าตัวเราทำอะไรอยู่ มัน บ่งบอกหมดแล้วว่าเราจะทำอะไรเราไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งแคร์คำพูดของคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นพลอยเชื่อว่าการที่เรามั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองคือสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
พี่มิงว่าไง
ก็
สำหรับน้องพลอย
ได้ ความเชื่อมั่นเขาตอบแล้วเขาก็มั่นใจแต่ในแววตามันยังแอบเห็นถึงความคิดไปต่อไปต่อไปคิดไป
จะสรุปยังไงดีนะ
ใช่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 
พลอยจริงๆคำตอบของพลอยอ่ะโคตรเป็นคนมั่นเลยเชื่อปะ
แต่ดี
ค่ะ
แต่น้ำเสียงหรือการเก็บปฏิกิริยาที่พูดออกไปมันเหมือนแบบ
มันกบ
ยัง
กูมั่นไหมเนี่ย
เสียงที่ตัวเองลงอยู่อ่ะใช่
ก็ยัง
หรือ
ใช่มันยังแบบ
อะไรอะไรหรือกูกำลังยืมอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ถ้าเกิดพลอยโพ่งไปเลยว่า ความมั่นใจค่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้หญิงณวันนี้และต่อจากนี้
เหมือนคำตอบมันมั่นใจแต่
ใช่
ค่ะ
รูปร่างแววตาคนตอบไม่
ใช่
ไม่มั่นใจ
มั่นใจ มันดูขัดกันเราฟังแล้วก็อ่ะคำตอบมันมั่นใจแต่ทำไมตัวมันไม่มั่นใจวะอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเริ่มแบบมั่นใจแล้วเดี๋ยวมันจะตามด้วยมั่นใจแต่เมื่อกี้เขาเริ่มแบบขอเลือก มั่นใจค่ะมั่นใจไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าดี
ทีนี้จะบอกว่าทุกคนตอบคำถามออกมาได้ดีมากแล้วใน10คนเนี้ยทุกคนไม่มีใครช็อตไมค์ไม่มีใครแบบตื่นกลัวหรือว่าอะไรเลยทำได้ดีมากค่ะและ lesson นี้จะเป็น lesson ที่เกือบจะสุดท้ายแล้วแต่ lesson ต่อไปจะสำคัญมากๆเพราะพวกเราทุกคนตรงนี้จะอยู่กันหมดเลยจะเป็นเหมือนบ้านใหญ่บ้านยักษ์ที่มีครบเลยอยากให้ทุกคนตั้งใจมากๆเพราะว่าเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากๆซึ่งถ้าเธอไม่ได้อยู่ตรงบ้านของกะทิมิ้นท์น่ะเธอจะไม่ได้รับโอกาสอะไรตรงนี้เลยพวกเธอรู้ใช่ปะเพราะฉะนั้นถ้าเขาสละเวลาที่มีค่าของพวกเขามาให้เราอะเราก็จะต้องตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดและการตอบคำถามที่เราเรียนไปสำคัญมากนะคะเพราะไม่ต้องถึงตอบคำถามทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเดินจะเต้นจะโพสทุกอย่างสำคัญหมดเพราะถ้าทุกคนทำออกมาได้ไม่ดีไม่ได้ตอบคำถามนะจ๊ะ ที่เรียนไปเมื่อกี้ก็คือ
ก็จริงก็จริง
นะจ๊ะ นะจ๊ะ ไม่ได้อมไม้นะจ๊ะ
<laughs>
ก็เดี๋ยวต่อไปก็ไว้เจอกัน lesson หน้านะคะสาวๆสำหรับวันนี้บ๊ายบาย